อันนี้คือยอด total
วันนี้นะครับพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ วันนี้ผมจะเข้าไปรับตัว Sony อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับ ที่จะเป็นกล้องที่เราจะใช้ทำสื่อให้กับ Ultimate Python นะครับ ทั้งคอร์สเรียนแล้วก็สื่อโดยทั่วไปเลย ผมเพิ่งเสร็จจากการติวตัวต่อตัวนะครับ ในเรื่องของ Python จริงๆ วันนี้ไม่ได้สอน Python ด้วยซ้ำเนาะวันนี้สอน C plus plus นะครับ ให้กับน้องที่เรียนอยู่ที่ Stanford โอ้เดี๋ยววันไหนผมจะมาแชร์ให้ฟังเนาะว่า Stanford เนี่ยเขาเรียนการเขียนโปรแกรมยังไงนะครับ ตั้งแต่การเขียนตัวแรกเลย แล้วก็เรื่องของ C plus plus ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกัน เดี๋ยวผมเดินแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Big Camera Central World นะครับ
ใช่
เมื่อกี้เห็นไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่าในโทรศัพท์ใช่ไหมแต่อันนี้มาในกล้องแล้ว
ใช่ ใช่ <laughs> อันนี้เดี๋ยวผมขอ
<laughs> ต่างกันไหม
แต่อันนี้เราไม่ได้ตั้งพวก soft skin อะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
เอาแบบว่า original
ผมรออยู่แล้วอ่ะ
<laughs> นี่ อันนี้โดน กล้องอะไรพวกนี้มันจะมีแบบว่า mirrorless ดี เอส แอล อาร์ compact ตัวที่เราดูตอนนี้เขาเรียกว่า compact high end นะฮะ
ฮะ
รุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เจ็ด ก็จะเหมาะในการถ่ายพวก vlog พกพาไปเที่ยว ถ่ายง่ายๆ ไม่ต้องปรับอะไรเยอะนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์ด้วยนะ ไลฟ์สไตล์ก็เรียกว่า ไม่ต้องเยอะ
ฮะ
ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะ ใช้ง่ายๆ total ทั้งหมด
อืม
เดี๋ยวผม total เลยเลยกันนะครับน้องชายนะ
อืม
สามห้าหนึ่งสี่ศูนย์บวก ประกันสองสองแปดห้าบวกหนึ่งแปดเก้าศูนย์บวกสองแปดเจ็ดสองสี่สองหนึ่งแปดเจ็ดอันนี้คือยอด total ครับน้องชาย
โอเคครับ เอาจริงราคาแม่งก็โหดเหมือนกันนะ โอ้ย ตอนนี้ก็นะครับเพื่อแฟนเพจเนาะได้ดูคอนเทนต์ดีๆนะครับ แล้วผมก็จะพยายามอัพคลิปเยอะๆนะครับจะได้คุ้มกับการลงทุนครั้งนี้ <laughs> นะครับ เมื่อกี้ผมแอบคุยในโทรศัพท์ไปใช่ไหม อันนี้แอบคุยในกล้องบ้าง เสียงมันดีขึ้นไหมต่างไหมผมรู้สึกว่ามันต่างนะ มันแบบ มันเห็นสิวอะไรเยอะขึ้น มันชัด โอเคครับ แล้วผมก็กลับมาถึงที่คอนโดของผมแล้วนะครับ หรือว่าใครจะเรียกว่าฐานบัญชาการใหญ่ของ Ultimate Python ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเรียนโค้ดเพิ่มเติม แล้วก็จะทำสื่อเอาไว้สำหรับการโปรโมทเนาะ แล้วก็การสอนต่างๆนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้านอน แล้วก็ถ้าสนใจติดตาม vlog แบบนี้นะครับ บอกผมหน่อยว่าชอบมากๆเลยค่ะ หรือว่ายังไงก็แล้วแต่เนาะนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ
ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะ